สวัสดีครับ วันนี้นายช่างวันยังค่ำครับผม จะมาจัดให้ตามคำขอกับบางคอมเมนต์ที่บอกว่า จัดเสือร้องไห้หน่อย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปซื้อเสือร้องไห้กันครับ มาครับ มาเจอกัน นี่เนื้อโหนกครับผม เนื้อโหนก จะมาในชิ้นเสือร้องไห้ เอ้ย มันฉ่ำๆ ครับ นี่ซอสหอย ฝาเขียว แล้วก็นี่แหละซีอิ๊วขาว โยนลงไปในไฟ โยนลงไปในไฟ เนื้อเสือครับผม ระหว่างนั้นเติมครับ เติม เติมหน่อย อร่อยแน่ครับ ระหว่างรอเรามาดูกัน จ้า มาทำน้ำจิ้มกันครับผม อะไร หอมแดง หั่นลงไป ต่อมาใบมะกรูด เอิ้นใบบักกูด หอมผักชี หอมผักชีใส่ไป ใส่ยิ่งเยอะยิ่งใส่ยิ่งหอมครับผม ต่อไปด้วยน้ำปลา ดีขมๆ ต่อไปชูรส และก็ข้าวคั่ว คนนิดๆ ตบด้วยครับ บักพริกป่นครับผม แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ มาดูหน้าตามัน ขมอำลำ พี่เสือเสร็จแล้วก็มาเจอเลย นั่น หั่นเข้าไป สอง สาม มาแล้ว หนึ่งไม่พอ ต้องอีกชิ้นครับ ขมอำลำ ขมอำลำครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ฝากติดตามนายช่างด้วยนะครับ